Yeah.
โยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับก็วันนี้นะครับอยู่ผม Funny ch นะครับผม ก็ห่างหายกันไปสองหนึ่งวันถึงสองวันเลยนะครับผมที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะฮะก็มาครับผม อี พี นี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับตัวของ การ์ดโมนะครับ ryuki นะครับผมที่ผมได้โมขึ้นมาเองนะครับผมเหมือน อี พี ที่แล้วที่ผมมารีวิวตัวของเข็มขัดมาสไรเดอร์ริวคินั่นเองนะผมผมก็ได้บอกไปว่าเออเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวของการ์ดโมนั่นเองนะครับผมนี่นะผมจะเป็นการ์ดโมที่ผมทำขึ้นมาเองนะคุณผู้ชมมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกใบทั้งหมดนะครับผมเป็นท่าไม้ตายเอ้ยเป็นแบบการใช้พลังของ ryuki นั่นเองนะครับผม ตัวของตลับนะฮะเนี่ยครับผมการ์ดที่มันจะอยู่ในตลับเวลาเราเปิดตลับมาเนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ย มันจะเอ่อล็อกไว้ตรงนี้นะครับผมมาเดี๋ยวผมจะใส่ไปในตลับ เอ่อตัวของผมโมนะก็มันจะเล็กหน่อยนะผมตัวของ มันจะเล็กกับการ์ดการ์ดธรรมดาหน่อยนะครับการ์ดธรรมดาเอ่อที่เป็น เด็ก นะมันจะมีรูตรงนี้นะครับไว้สำหรับเอ่อเล่นกับตัวหัวมังกรนะแต่ว่าที่ผมโมขึ้นมานี่มันไม่สามารถเล่นได้นะผมแต่ว่านำมาแบบเอ่อโมมาเป็นโมเดลเท่านั้นนะผม ผมโมมาคือให้มันแบบอ่าอย่าให้มันโล่งๆอ่ะเออมันดูดิคุณผู้ชมดูดิมันจะเป็นตลับโล่งๆนะมันไม่มีการ์ดมันไม่เท่นะผมก็เลยโมให้มันมีการ์ดนิดหน่อยนะครับผม มาเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในตลับให้คุณผู้ชมดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมใส่ก็ตลับนะครับ กดเข้าไปแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ มันจะหนานิดนึงนะฮะดวงตลับ <laughs> การ์ดการ์ดที่ผมโมขึ้นมา นี่จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนกับ ryuki อ่าเนี่ยมันจะไม่ไม่โล่งนะเอ่อ ryuki มันจะมีการ์ดไว้แบบนี้นะ จะไม่โล่งแล้วก็ดึงออกมาใช้ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ครับผมใส่ไปดึงออกมา ดึงออกมา ชึบ ดึงออกมา ชึบประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับการ์ดของ มาสเดอร์ ryuki นะครับผมมาเดี๋ยวผมมารีวิวทีละตัวกันดีกว่านะครับผมว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผม มาอันดับแรกนะครับผมซอสเวนนะครับซอสเวนนะครับ จะเป็นเอ่อการใช้ดาบของ ryuki นั่นเองนะครับ ryuki ก็จะเอ่อนำการนี้ใส่ไปในหัวมังกรนะแล้วก็จะเรียกดาบออกมานั่นเองนะครับผม เอ่อจะเป็นดาบนะจะเป็นดาบสีแดงๆนะครับผมแล้วก็ เป็นเอ่อเป็นดาบของมังกรนั่นแหละนะครับผมสวยมากนะคุณผู้ชมดูดิ ตัวดาบก็อยู่ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเคมาไปใบที่สองกันเลยนะครับผมใบที่สองนะครับก็จะเป็น Final Ven นะครับผม Final Ven นี่จะเป็นเอ่อ เหมือนกันฮะที่ก็เขาใช้อ่า skill นะเขาเอ่อใช้ skill นะครับก็จะใส่การ์ดเข้าไปในหัวมังกรนะแล้วก็สามารถใช้ skill ได้นั่นเองนะครับผม อันนี้จะเป็น Final Ven นะครับผมจะเป็นท่าไม้ตายของ ryuki นั่นเองนะครับผมลูกเตะมหาปลัยนั่นเองนะครับผมคือแบบรุนแรงมากนะครับสำหรับ Rider Kick ของ ryuki นั่นเองนะครับผมตัวนี้ครับ Final Ven นะครับผม damage หกพันนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็น เอ่อ ดราเกเดอร์นะครับผม ดราเกเดอร์ไหมผมอ่านไม่ภาษาอังกฤษไม่เก่งนะ ดราเกเดอร์นั่นเองนะครับผม ประมาณว่าทำสัญญากับมังกรนะครับผม การ์ดใบนี้จะเป็นการ์ดที่ ryuki ทำสัญญากับมังกรนะฮะ รู้สึกว่านะ หรือว่าเรียกมังกรมา ผมก็จำไม่ได้นะ รู้สึกว่าเรียกมังกรนั่นแหละ อ่า ใช่เรียกมังกรนั่นแหละ damage อยู่ที่ ห้าพันนะครับผม ตัวนี้เรียกมังกรมาช่วยสู้นั่นเองนะครับผม ห้าพัน นะครับ ต่อมาครับผมชูดเวนนะครับผม ตัวนี้นะครับ ryuki ก็จะเอ่อเรียกมังกรมาปล่อยพลังใส่นั่นเองนะครับผม แบบพ่นไฟนะครับ อันนี้ผมไม่เข้าใจนะ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นร่างเซอร์ไวหรือว่ายังไง น่าจะไม่ใช่นั่นแหละ ร่างธรรมดานั่นแหละ แต่เขาจะเรียกมังกรมาพ่นไฟนั่นเองนะครับผมชูดเวนฮะ รุนแรงมากครับผมท่านี้บอกเลย damage สี่พันนะครับผม ต่อมาครับตัวนี้นะผมสองใบนี้นะฮะ มันจะจางนิดหน่อยนะครับผม ผมทากาวเยอะไปนะครับที่การ์ดนะ ผมใช้กาวเยอะไปนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับผมมาครับ อันนี้สไตรเวนนะครับผม สไตรเวนก็คือเอ่อ ryuki ก็จะเรียกหัวหัวมังกรมาอีกหัวหนึ่งนะครับผมมาใส่ที่แขนอีกข้างหนึ่งนั่นเองนะครับผมเพื่อใช้พลังนั่นเองนะฮะ ตัวนี้ damage อยู่ที่ สองพันนะครับผมไม่รุนแรงมากนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็นการ์ดเวนนะครับผม การ์ดเวนตัวนี้นะครับ ryuki จะเรียกเอ่อมันจะเป็นเอ่อทองของมังกรนะแล้วก็มีขานะครับ มาเป็นโล่ป้องกันให้เรานั่นเองนะครับผมให้เขาสำหรับในการต่อสู้นั่นเองนะฮะบอกเลยว่าอ่าอันนี้นะครับผมก็ค่อนข้างจะดีเลยนะสำหรับ ryuki นะเหมือนแบบใครโจมตีมาก็เรียกมาโล่มานะแล้วก็มันก็จะป้องกันเราได้นั่นเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการ์ดมาสไรเดอร์ริวคินั่นเองนะครับผม เป็นการ์ดโมนะฮะตัวนี้ใบเล็กมากใบเล็กกว่า ดี เอ็กซ์ ดูดิดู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 ขนาดข้อมือผมนะไอ้ขนาดมือผมดูดิ เท่ากันเลยนะครับมือผมแต่ถ้าตั้งแบบในตรงนี้ก็จะไม่เท่านั่นเองนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวมาดูด้านหลังหน่อยนะครับด้านหลังก็ชื่อประมาณนี้นะครับผม สองใบนี้ดิมันจางโอ้โหน่าเสียดายมาก ตัวของสองใบนี้นะแต่ว่าเนี่ยดูดิผมทำมาสีเหมือนเป๊ะๆไหมคุณผู้ชมดูดิ เหมือนในเนื้อเรื่องเป๊ะเลยนะครับผม จะเป็นเอ่อเคลือบพลาสติกใสนะ นี่ไหม ดูความแวววับเขา แววมากอ่ะดูดิ เงามากคุณผู้ชม แววมากครับผมผมได้เอ่อเคลือบพลาสติกใสนั่นเองนะครับผม วิธีทำก็เอ่อง่ายๆนะครับคุณผู้ชมก็แค่ไปปริ้นฮะเราก็ไปหาแบบจาก Google นั่นเองนะครับผมแบบของ มาสไรเดอร์ ryuki นะครับแบบของการ์ดนะแล้วก็ผมก็นำไปปริ้นมานะครับผมปริ้น ใส่กระดาษ เอ สี่ นั่นเองนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็มาตัดนะตัดปริ้นหน้าหลังนะคุณผู้ชม คือแบบไม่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 ได้ปริ้นแบบแยกมานะแล้วก็เอ้ยไม่ไม่ได้ปริ้นแบบรวมมานะ ให้เราปริ้นแยกนะครับผมหน้าหลังแล้วก็ด้านหน้านะครับปริ้นแยกกันนะครับผมแล้วก็ตัดนะครับผม แล้วก็มาทากาวนะแล้วก็มาแปะติดกันนั่นเองนะครับผมแปะติดกัน แล้วก็รอสักพักหนึ่งให้มันแห้งนะฮะ หลังจากนั้นเราก็นำไปเอ่อเนี่ยผมก็จะเป็นแผ่นใสแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เราก็นำการ์ดไป เทียบแบบนี้ครับผู้ชม แล้วก็เราก็วาดนะฮะวาดตามเส้นวาดเป็นรอยการ์ดนะแล้วก็เราก็ตัดนะครับผม มาเคลือบนะครับผมก็จะได้แบบการ์ดแบบนี้นะเองนะครับผมการ์ดสำหรับ เล่นนะมันก็ไม่ไม่หนาแหละมันก็บาง แต่มันไม่เชิงว่าบางมากนะคุณผู้ชมมันบางระดับกลางๆนะฮะถือว่า ใช้ได้เลยนะครับผมมันเหมาะกับตลับนะฮะ สองใบนี้ผมใส่อ่าการ์ดแข็งไปตรงกลางนะมันจะหนาๆหน่อยนะครับผมสามใบไม่ใช่สองใบ ใบนี้ด้วยนะผมใส่การ์ดแข็งไปตรงกลางนะฮะ ใส่กระดาษแข็งไปนะมันจะหนาๆหน่อยแต่ว่าผมแนะนำนะทำแบบบางๆดีกว่านะครับผมบางๆก็จะโอเคกว่านั่นเองนะครับผม โอเคใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง Funny ch นะครับผม อี พี นี้นะครับผมก็มารีวิวการ์ดนิดหน่อยนะครับผมไม่ได้มารีวิวอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผม ก็อย่าลืมติดตาม อี พี หน้านะผมว่าผมจะรีวิวตัวไหนนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ยอก